ด้วยรักและวิญญาณ เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่หนึ่งเนื้อทอง พ่อ พ่อ เสียงเยียบเย็นจะเยือกลอยชัด สัมผัสผ่านเข้ามาในขอบเขตค่ายยานแกร่ง กระดานไม้พื้นเรือนส่งเสียงเอียดอาร์ตสั่นร่างผู้คนซึ่งหมอบต่ำคว่ำหน้า ไม่มีใครกล้าเงยขึ้นมามองเสียงฝีเท้าอันไร้เงาของผู้มาเยือน เรือนหมอคุ้มขึ้นชื่อลือเรื่องการทำคุณไสยเสน่ห์ยาแฝด รูปรอยหุ่นผี นอกจากนั้นหมอเสน่ห์ผู้นี้ยังเชี่ยวชาญงานไสยศาสตร์มนต์ดำ ชื่อเสียงขจรขยายนามลั่นระบือข้าไปไกลตลอดหลายหัวเมือง ผู้คนต่างหลั่งไหลมากราบไหว้ขอให้ช่วยไม่เว้นคืนไม่เว้นวัน รอบรั้วบ้านนั้นมีชาวบ้านมาปักหลัก ปูเสื่อนอนรอคับขันกราบไหว้นับถือจนเต็มลานดิน หมอเสน่ห์เฒ่าเจ้าของเรือนผมสีขาวสลับดำ อันมีเหลือให้เห็นอยู่ไม่มากนัก นั่งขัดสมาธิเป็นประธานอยู่บนอาสนะ ขนาดความกว้างยาวมากกว่าศอกเล็กน้อย ริมฝีปากหนาสีดำคล้ำแสยะยิ้ม หันไปมองยางไม้สีเลือดอันย้อยหยดออกมาจากโคนเสาไม้ท่อนกลม ซึ่งตั้งอยู่กลางเรือน เนื้อทอง หมอเสน่ห์เรียกหาใครสักคน ทำขนบนหัวของคนบนเรือนลุกชัน แขนขาสั่นผับๆ ขยับมานั่งเบียดกันอยู่กลางเรือนโดยมิได้นัดหมาย ปริ เสาไม้ขนาดใหญ่กว่าโคนขาคนหนุ่ม ดีดลั่นเสียงดังเปรี้ย คล้ายหม้อดินเผาหรือเครื่องแก้วปริแตก ตามมาด้วยเสียงน้ำไหลโจกใหญ่ อุปมาได้ดังเสียงคล้ายยามเมื่อฝนตก แล้วมันช่าไหลลงมาจากชายคาใส่ตุ่มน้ำอย่างนั้น หากแต่เสาเรือนต้นใหญ่ มีเพียงยางไม้สีแดงเข้มเนื้อข้นหยดไหลลงมา ตั้งแต่ปลายยอดเสาสูงสุด ก็จะย้อยทิ้งหยดหยาดลงบนใบพลูแก่จัด ซึ่งถูกนำมารองไว้ข้างใต้ ฉับพลันเมื่อพลูแก่ใบสีเขียวเข้ม สัมผัสยางไม้นั้น ยังมิทันได้พ้นชั่วพริบตา สิ่งเหนือธรรมชาติอันมิอาจหาเหตุและผลมาขยายความปรากฏขึ้นในทันใด นั่นคือใบพลูเปลี่ยนสีจากเขียวเข้มกลายเป็นสีเลือด ราวกับมีผู้ใดนำใบไม้ทั้งสามไปจุ่มไว้ในหม้อเลือด พลูแก่สามใบถูกนำมาห่อเศษขี้เถ้าสีขาวป่น มือหยาบยกพานทองเหลืองเก่าค่ำคร่าเกลอะกรัง เต็มไปด้วยคราบน้ำตาเทียนขึ้นจรดหน้าผาก ริมฝีปากคล้ำ ท่องบ่นมนต์ดำอัปรีอยู่งึมงำ ฟังไม่ได้ความฉับพลันนั่นเอง มือเหี่ยวแห้งดำยื่นล้ำ ล้วงลงไปในพานเก่า หยิบเอาหมากพลูซึ่งผ่านการปลุกเสกขึ้นมายัดใส่ปากแดงคำหนึ่ง ร่างผอมเกร็งแห้งดำเหมือนซากผี นั่งยองอยู่บนหิ้งไม้ยกสูงเคี้ยวหมากหยับๆในตาสีขาวน้ำข้าว กวาดมองไปรอบเรือนไม้อย่างช้าๆเห็นเพียงหัวขาวบ้างดำบ้าง นั่งตัวสั่นงันงกไม่มีใครสักคนหรือไม่มีดวงตาสักคู่กล้าเงยหน้าขึ้นมาสบตากับดวงวิญญาณ เสียงครางต่ำๆดังคล้ายสายลม ยามเมื่อพัดผ่านยอดไม้ หอบเอาขนอ่อนๆทั่วทั้งแขนขาหน้าแข้งและหนังหัวลุกชันสั่นสะท้าน เสียงสั่นครางฮือฮือประกอบพร้อมท่าทางขยับเบียดเสียร่างเข้ามานั่งชิดกันชนิดเรียกได้ว่าหัวเข่าเกยหัวเข่า เนื้อทอง อดีตคือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของหมอคุ้มหมอเสน่ห์เชี่ยววิชาไสยเวทสายดำ ผู้ชำนาญการเลี้ยงผีชาวบ้านร้านตลาดเจ็ดคุ้งน้ำสามหัวเมืองรู้จักชื่อนี้ดีเพราะเมื่อ10 ปีที่แล้วก่อนถึงหน้าน้ำหลากข่าวการตายของเนื้อทองดังกระฉ่อนไปข้ามเมืองเนื่องเพราะเด็กหนุ่มถูกฆ่าตายอย่างอนาถโหดเหี้ยมทารุณ ซ้ำทางการหรือก็ยังจับมือใครดมไม่ได้จนป่านนี้ ศพผีเนื้อทองในคราวนั้นถูกชาวบ้านร้องขอให้รีบเผา เนื่องเพราะตายผิดแผกแปลกประหลาดหรืออาจเรียกว่าเป็นผีตายโหงสยดสยองน่ากลัว ขั้นตอนเผาผีชาวบ้านต้องจัดเวรยามมายืนเฝ้ากองฟอนนอนเปลี่ยนกันอยู่ถึง3 วัน 3 คืน ศพผีเนื้อทองนั้นไซไม่มีไหม้ไฟแม้แต่ปลายเส้นขน เมื่อจนปัญญาในการเผาผีและชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวร่ำลือกันไปต่างๆนานาถึงความเฮี้ยนหนักหนาของผีเนื้อทอง พ่อเมืองและทางการจึงสั่งให้ฝังร่างรอให้เน่าเปื่อยไปตามกาลเวลา หากแต่เมื่อชาวบ้านช่วยกันขุดดินเอาผีลงหลุมยังไม่พ้นคืนศพเนื้อทองไม่ทันได้ขึ้นอืดเน่าเหม็นเหล่าบรรดาหมอพระหมอผีจากทั่วทุกสารทิศ ต่างเร่งจ้ำเรือมาฉกชิงตีรันฟันแทงหั่นแล่เนื้อหนังของหนุ่มเนื้อทองผู้อาภัพ แทบไม่เหลือเป็นชิ้นเป็นอันทั้งกระดูกฟันหน้าผากกะโหลกและแขนขาถูกปล้นชิงหายไปคนละทิศคนละทางหลุมฝังศพถูกขุดถูกคุ้ยกระจุยกระจายน่าสังเวชหากแต่ใครเลยจะรู้ว่าพ้นผ่านไปเพียงราตรีเดียวกระดูกทุกท่อน เนื้อหนังทุกชิ้นอันเคยถูกแล่ถูกถลกลักขโมยหายไปจะกลับมากองคืนอยู่ในเสื่อไผ่ภายในหลุมผียังไม่มีขาดหายไปแม้แต่เสี้ยวหนึ่ง พา เสียงเย็นขับคืนวิเวกให้วังวนน่าสะพรึงกลัว ไอ้ยอดมาอยากได้อีแววมาทำเมีย เสียงจากริมฝีปากอันปิดสนิทของหมอเสน่ห์ดังขึ้นและดูเหมือนจะมีเพียงวิญญาณบนหิ้งผีเท่านั้นที่สามารถได้ยินความ แต่อีแววมันมีผัวอยู่แล้วนะพ่อ ร่างดำเกรียมเอ่ยขัด ขาเรียวห้อยยาวยื่นลงมาจากหิ้งไม้ วางฝ่าตีนเหยียบลงไปบนหัวของคนที่กำลังนั่งพนมมือไหว้หมอเสน่ห์อยู่ปลกๆ ถ้าอย่างนั้นเอ็งก็ไปทำให้มันทิ้งผัวเสีย ยานกล้าตะบากแกร่งส่งกระแสจิตแข็งออกคำสั่งกับวิญญาณลูกชาย ได้จ้ะพ่อ สิ้นคำของผีลูกชายหมากคำใหญ่ถูกคายคืนลงไปบนพานทองเหลืองพร้อมทั้งเสียงฮือของผู้คนที่นั่งจ้องพานรองนั้นแบบตาไม่กระพริบ เพราะเพียงชั่วพริบตาเดียวพลูแก่สามใบอันไม่ได้กระดิกเคลื่อนจากที่ อันตรธานหายไปกลายเป็นชานหมากก้อนกลมวางอยู่บนพานเก่า มึงเอานี่ไปให้อีแววมันกิน หมอคุ้มยื่นพานชานหมากส่งใส่ลงไปในมือสั่นของชายผิวคล้ำเบื้องหน้า ลูกศิษย์ผู้คิดชั่วอยากได้เมียคนอื่นมาเป็นของตัวเอง เฮ้ย นานเท่าใดหรือพ่อหมอกว่าอีแววมันจะรักข้า มันกลืนหมากคำนี้ลงคอเมื่อใดก็เมื่อนั้นแหละ ขอรับพ่อหมอ กลับถึงเรือนก่อนจะก้าวขาขึ้นกระไดอย่าลืมตั้งเครื่องเซ่นที่กูสอนไว้ให้เรียบร้อย ขอรับข้าไม่ลืม แล้วมึงจงจำเอาไว้ให้มันอย่าให้พ้นคืนวันพระไม่อย่างนั้นมันจะไม่เห็นผล ขอรับพ่อหมอ ท่ามกลางความสงัดในยามดึกเรือนไม้มุงแฝกตั้งอยู่กลางทุ่งสตรีนางหนึ่งร่างผอมบางยืนอยู่ชิดติดหัวกระไดในตาเหม่อลอยด้านบนเรือนนั้นคือชายหาปลาผิวคล้ำ กำลังยืนสยายยิ้มย่ามใจยามเมื่อเห็นหญิงสาว ก็จะเดินลงมาจูงมือหญิงผู้ทิ้งลูกทิ้งผัวลงจากเรือนมาหาชายอื่นยามวิกาล เอ็งมาหาข้าหรืออีแวว เจ้าของหมากคำใหญ่สยายยิ้มน่ารังเกียจ ข้าคิดถึงพี่ เสียงแผ่วอย่างคนเพ้อละเมอตอบกลับไป เอ็งคิดถึงข้ามากหรือ มาก ข้าคิดถึงพี่จวนเจียนจะขาดใจแล้ว เช่นนั้นเอ็งจะรออยู่ทำไมขึ้นเรือนมาหาข้าสิ ภายในมุ้งเก่าร่างบางนอนราบแผ่ลงบนเสื่อขาดพาดทับคล่อมทาบไว้ด้วยร่างกายกำยำของชายหาปลาซ้อนภูมิภพละเอียดเงาดำและร่างผอมเกรงน่าเกลียดนั่งยอมคล่อมทับยกฝ่าตีนเหยียบร่างนั้นไว้มั่น รักมันหลงมันคิดถึงมันยกหัวใจให้มัน และเอาวิญญาณมึงให้กู เสียงแหบเครือสยดสยองเปล่งออกมาจากริมฝีปากแดง ฝ่ามือเหี่ยวยกขึ้นไปปิดตาชายร่างหนาที่กำลังทำผิดศีลข้อ3มัวเมาในกามารมณ์เมียคนอื่นอย่างชื่นมื่นมีความสุขหญิงทิ้งผัวหลงทำชั่วเพราะต้องมนอับปรีนอนตาลอยตามแต่ที่ชายหาปลาจะนำพามันไป เสน่ห์เนื้อทองจะจองจำพวกมึงให้ครองคู่รักกันทุกชาติไป ด้ายแดงอันไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่าถูกคล้องลงไปรัดรอบร่างฉ่ำชุ่มเหงื่อไคล ริมฝีปากแดงขยับขึ้นลงท่องบนมนต์ดำอัปรี นอกเรือนปรากฏเงาดำลอยต่ำคลานเตี้ยและเลียดอยู่ติดกระทงใบตอง ของเซ่นอันมีเลือดไก่สดกับเหล้าขาวของคาวสามสิ่งพร้อมดอกไม้หอมปักด้วยธูปหนึ่งดอกวางอยู่บนพื้นดินติดหัวกระไดเรือน พริบตาเดียวเลือดข้นเต็มกระทงมีอันเหือดจนแห้งขอดของเซ่นเปิดทางให้ผีหายวับไปกับตา ดอกไม้หอมแห้งกรอบเหมือนถูกไฟเผาเหลือเพียงกระทงแห้งกับธูปเปล่าเท่านั้นที่คงสภาพเดิม เงาดำเลื่อนผ่านกระไดเรือนแทรกผ่านเข้ามาในมุ้งใหญ่ เงาดำม้วนพันรัดรอบร่างเปลือยของคนทั้งสอง โอ้ยกินอิ่มแล้วก็ทำงานของมึงให้ดี ร่างดำยืนถลึงตามองลงมายังสองคนหนึ่งผีบนเสื่อเก่า ด้วยอาคมสีแดงกระตุกมัดคนทั้งคู่เข้าหากัน จังหวะนั้นน้ำรักถูกหลั่งออกมาจากร่างหนุ่มใหญ่ ไกลออกไปบนเรือนหมอเสน่ห์ หม้อดินเผาปักล้อมด้วยเทียนแดงกลับมีน้ำล้นผุดขึ้นมาจากขอบหม้อ กระตุกยิ้มน่ารังเกียจจากมุมปาก <sighs> เงาดำเปลี่ยนร่างกลายเป็นผีเน่าใบหน้าฟอนเฟะแทรกกลางเข้าไปนอนระหว่างกายหยาบของคนทั้งสอง ร่วมนัวเนียหลับนอนสามคนเมียผัว กลับมาแล้วเหรอ หมอเสน่ห์ลือชื่อร้องทักออกมาทั้งที่ดวงตายังคงปิดสนิท เด็กหนุ่มใบหน้างามละเมียดละไมผิวพรรณวรรณะผ่องใสด้วยวัยไม่พ้น15 ปี อยู่ในชุดโจงกระเบนขาวข้อแขนข้อขาคล้องกำไลทองอันวิจิตรงดงามกิริยาท่าทางอ่อนช้อยชวนมอง ราวกับเป็นลูกเจ้าขุนมูลนายในรั้วในวัง ร่างบางคลานเข้ามานั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่ต่อหน้าหมอเสน่ห์ผู้เป็นพ่อ ก็จะหมอบต่ำยื่นหน้าเข้าไปหา พรุ่งนี้วันพระพ่อจะให้เอ็งไปเที่ยวเล่นได้1 วัน นิ้วหัวแม่มือใหญ่กดประทับลงมากลางหน้าผากแคบเกิดเป็นแสงสีแดงสว่างวาบขึ้นมาแล้วค่อยๆจางหายไป มีผูกด้ายแดงไม่ได้หรือพ่อ ดวงตากลมโตใสซื่อดังลูกโคเพิ่งคลอดมองผ่านไปยังข้อเท้าเล็ก เห็นด้ายอาคมสีแดงผูกติดไว้ทำให้มิอาจไปในบางที่บางสถานตามใจปรารถนา เอ็งอยากถูกเขาจับไปเป็นผีรับใช้หรืออย่างไร ไม่อยากจ้ะ ตอนเป็นคนเอ็งขัดคำสั่งพ่อจะต้องตายอย่างน่าอนาถนี่เป็นผียังไม่เข็ดหลาบอีกหรือไปอยากไปเที่ยวท่องล่องแห่งหนใดก็ไปเถิด อนิจจา ดวงวิญญาณเนื้อทองน้องน้อยผู้แสนอาภัพ จะได้กลับคืนร่างเดิมเพียงชั่วคราวในคืนวันพระ มีอิสระไม่ต้องไปเข่นฆ่าทำร้าย บดหูบังใจ ยุยงหรือแยกผัว พรากเมียของใครให้เขาหมองหมางห่างใจรักต่อกัน ความสุขอันแสนสั้นที่ดวงวิญญาณน้อยนั้นเฝ้ารอคอยตลอดมา บนยอดสุดของต้นโศกขนาดใหญ่ วิญญาณน้อยนั่งหย่อนขา หันหน้าไปทางเรือนไม้ทรงไทย พร้อมกับน้ำตาไหลลงมาอาบแก้ม ริมกรอบหน้าต่างบานหนึ่ง บุรุษหนุ่มรูปงามกำลังยืนเหม่อทอดสายตามายังยอดไม้ หากแต่เพราะภพภูมิที่ต่างกัน ตาเนื้อของมนุษย์หนุ่มนั้นจึงไม่อาจเห็นว่าสูงสุดของยอดไม้นี้มีดวงวิญญาณของเนื้อทองผู้อาภัพกำลังสะอื้นไห้เพราะคิดถึงชายที่ตนแอบรัก แอบคิดถึง ดวงตาเศร้าก้มลงมองไปยังด้ายอาคมสีแดงตรงข้อเท้า อันผูกสะกดกายละเอียดนี้ไว้ ทำให้ไม่อาจก้าวข้ามเลยเขตอาคม อันพ่ออนุญาตพ้นไปเบื้องหน้าได้อีกแม้แต่ก้าวเดียว เพราะหูทิพย์ตาทิพย์อิทธิฤทธิ์ที่มีจะสูญสลายหายไป ไม่อาจใช้ได้นอกเขตอาคมของคนเป็นพ่อ แม้หูตาที่มีก็จะมืดบอดดับสนิท มองไม่เห็น ฟังไม่ได้ยิน ร่างกายและวิญญาณร้อนรุ่มดั่งเพลิงผลาญ ได้รับทุกข์ทรมาน หากฝืนคำสั่งขัดอาคมขลังที่คุมอยู่ ข้าคิดถึงพี่เหลือเกิน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio